ครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับหลังจากที่ไลกาหรือว่าเลี้ยวกาคันนี้นะครับ เราได้ทำการแก้ไขปัญหาลูกชนเบ้าฝาสูบนะครับ อันเนื่องมาจากลูกมันเลยโผล่เลยกระบอกสูบออกมาแล้วลูกชนฝาสูบนะครับ พี่น้องนะหลังจากนั้นเขาก็ได้เอาลูกสูบนะครับ ไปส่งให้โรงกลึงทำการเจียตัดหัวลูกสูบออกแล้วก็ทำการหลบวาล์วมานะครับ พี่น้อง FC นะผมเฮ็ดแค่นี้นะครับงานของผมคือแก้เครื่องบ่ให้มันมีเสียงดังนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางรองแฮนด์ใส่มือโช้คนะครับเปลี่ยนยางรองแฮนด์ใส่มือโช้คก็เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยบัดที่นี่นะครับ เมื่อรถเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเราจะทำการเช็ครถเกิดปัญหาขึ้นนะครับ ก็คือรถเร่งบ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีอาการเร่งบูบบูบวาบ นะครับสตาร์ทติดยากนะครับกับประเด็นที่ 2 ก็คือเมื่อเราใส่ไส้กรองอากาศเข้าไป ผลปรากฏว่านะครับรถเร่งบ่ขึ้นนะครับพี่น้องนะผลปรากฏว่ารถเร่งไม่ขึ้นอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งสองปัญหานี้กันนะครับ มันจะเกิดจากหยังนะครับ เราจะแก้ปัญหาได้จบไหมนะครับ อันดับแรกมาเบิ่งตรงนี้นะครับ ระดับน้ำมันในคาร์บูเรเตอร์นะครับมีอยู่แค่นี้นะครับถ้าระดับน้ำมันในคาบูมีอยู่แค่นี้แน่นอนครับ ติดยากเร่งบ่ขึ้นเร่งบูบูบวาบแน่ๆนะครับพี่น้อง FC เห็นบ่นะน้ำมันภายในถ้วยคาร์บูเรเตอร์มันมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับบัดที่นี่นะครับอ้าวแล้วทำไมน้ำมันภายในถ้วยคาร์บูเรเตอร์มันมีอยู่แค่นี้เนาะก็จะมีพี่น้อง FC สงสัยแล้วก็ถามเข้ามาอ่ะถ้าเบิ่งจากมุมนี้พี่น้องได้คำตอบหรือยังได้คำตอบบ่ถ้ายังไม่รู้นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นรูน้ำมันนะตรงนี้เป็นรูน้ำมันเข้านี่เห็นบ่สายน้ำมันเข้ามาก๊อกเข้านี่นะครับ เข้านี้นะครับแล้วน้ำมันไปใส่น้ำมันมารูนี้รูตรงนี้ตรงที่ปลายนิ้วนี่นะครับ มันจะเป็นรูน้ำมันนะครับ รูน้ำมันนะครับ นี่มารูนี้เห็นบ่นี่นี่มารูนี้ลารูพวกนี้นี่นี่นี่มารูนี้แหละนะครับ แล้วก็มาออกลูกลอยนี่นะครับ มาออกเข็มลูกลอยนี่นะครับหูตัน รูตันน้ำมันไม่มานะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้อาการติดยากเร่งบ่ขึ้นวูบวูบวาบนะครับ แล้วที่นี่นะครับ ในเคสนี้เดี๋ยวเราเจาะรูน้ำมันนะครับล้างคราบกาวออกนะครับ เดี๋ยวก็ล้างคาบูไปเลยนะครับ แต่ประเด็นที่2นะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือใส่ไส้กรองอากาศเข้าไปแล้วรถวูบเร่งไม่ขึ้นนะครับ พี่น้อง FC รถวูบเร่งไม่ขึ้นนะครับที่นี่ปัญหาเกิดอีกละนะครับ เบิ่งจากสภาพไส้กรองนะครับนี่สภาพนี้เลยนะครับ พี่น้องนะถ้าสภาพไส้กรองเป็นแบบนี้อากาศเข้าไม่พอเข้าไม่ทัน เพราะว่าลูกสูบมันใหญ่นะครับถ้าดูดอากาศเข้าบ่ทันมันจะกลายเป็นเรื่องของส่วนผสมหนานะครับส่วนผสมหนาหัวเทียนบอดดำนะครับ พี่น้อง FC นะเฮาเบิ่งเลยนะครับ มันไม่มีแสงลอดเข้ามานอกจากว่าจุดไหนที่ มันรั่วนะครับ มันฉีกมันขาด มันถึงจะมีแสงลอดเข้ามานะครับ เห็นบ่นั่นนะครับ มันมีแสงลอดอยู่แค่นั้นแหละครับพี่น้อง FC ถ้ากรองดีๆ นะครับ มันจะมีแสงลอดเข้ามาโดยรอบเลยนะครับ อันนี้นะครับกรองตันนะครับ นั่นจุดที่มันเห็นแสงลอดก็คือจุดที่มันขาดนั่นแหละครับพี่น้อง FC นอกนั้นก็บ่มีดอกนะครับ เห็นบ่นะครับ นี่คืออากาศเข้าบ่ได้ สองอาการมาบรรจบกันนะครับ สองอาการมาบรรจบกัน ซึ่งอาการลักษณะแบบนี้ บางท่านโดนจับทำเครื่องมาแล้วนะครับ เพราะว่าแก้ปัญหาบ่ตรงจุด หาปัญหาบ่เจอนะครับ อันนี้เฮาหาปัญหาเจอ เฮาก็เอามาเว้าสู่พี่น้อง FC ได้ฟังกัน ได้นำไปเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาเด้อ นี่ล่ะ อย่าทาหลายกาวนะครับ อย่าทาหลายกาว ถ้าทามันก็เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าโอริงไม่ดีแนะนำให้เปลี่ยนโอริงนะครับ แต่จะทากาวก็ต้องทาบางๆ นะครับ อย่าไปทาหนาแบบนี้ ถ้าทาหนาเห็นบ่ ฮูน้ำมันมันตัน ฮูน้ำมันตัน น้ำมันบ่ลงนะครับ น้ำมันมาบ่พอ มาบ่ทัน นี่แหละงานงอกนะครับ หลังจากนั้น หลังจากเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ พี่น้อง FC หลายๆ คนก็จะไปพุ่งเป้าไปที่เรื่องของระบบไฟนะครับ จะเฮ็ดให้เจ้าของหลงทางนะครับ อันนี้บ่หลง บ่หลงเลยนะครับ บ่สามารถเฮ็ดให้ผมหลงทางได้ เพราะว่าอาการมันฟ้องอยู่แล้วนะครับ อาการมันฟ้องอยู่แล้วว่ารถบูบูบาบาบนี่ น้ำมันลงบ่พอ ลงบ่ทัน ใส่กรอง เร่งบ่ขึ้น เรื่องของกรองอากาศตันนะครับ อันนี้มันเป็นขั้นงานขั้นพื้นฐานนะครับ พี่น้อง FC นะครับ อันนี้ก็บ่ได้มีหยังหลาย ในเคสนี้ก็น่าจะแค่ล้างนะครับ โอ้ แต่ว่าโอริงผมบ่มี อาจจะได้ทากาวกลับคือเก่าเด้อนะครับ บ่ได้คุยกันกับลูกค้าเด้อว่าจะมาแก้งานตรงนี้ แก้แค่เครื่องดัง เครื่องดัง ยางรองแฮนด์กับมือโช้คนะครับ พี่น้อง FC นี่ยางรองแฮนด์เปลี่ยนไปแล้วนะครับ มือโช้ค มือโช้คนี่หามาใส่ให้แล้วนะครับ เอาเครื่องหนึ่งโนวานะครับ เครื่องหนึ่งของตรงรุ่นนะครับ จริงๆ แล้วหาชุดนี้ของดรีม 100 คุรุสภาบ่ได้ ถ้าหาได้ผมเอามาใส่แล้วนะครับ นะครับ เอา บ่เป็นหยัง แปลงใส่ก็ได้นะครับ พี่น้อง เอาละนะครับ คลิปนี้จบไว้เท่านี้ สวัสดีครับ